โอ้ สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้โห
ทีมงานผมมาจากทีมงานสมบัติฟาร์มครับเป็นผู้ส่งเป็ดนะครับ
จากรายการเป็ดน้อยไทย
วันนี้
อ่
แลนด์ครับผ
อ่า
า
ม
เอาโทษทีครับชื่ออะไรนะครับ
ชื่ออะไรครับ
อ๋อคุณใหม่คุณใหม่
ชื่อใหม่ วันนี้คุณใหม่เป็นผู้โชคดีนะครับ
ครับ
วันนี้คุณใหม่มาซื้ออะไรครับ
ตัว
เป็ดตัวนึง
เป็ด
เป็ดตัวหนึ่ง
เป็ดตัวนึง
วันนี้คุณใหม่เป็นผู้โชคดีซื้อหนึ่งแถมหนึ่งตัว
แถมหนึ่งตัว
สับมาสับมา
เอซับ
สับมาสับมาสับ
ซับเอ้ยซับมา
เออ
มาสับ
ซับมา
แต่แต่
มา
ซับมาแต่แต่
แต่แต่
แต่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 
แต่ครับผม สุริยันบรรจง
อ่า
ครับวันนี้พี่สุริยันและก็พี่บรรจงวันนี้เป็นผู้โชคดีในหนึ่งในจำนวนไม่มากนักนะครับ
ครับ ครับ
คือจำนวนหนึ่งในล้านวันนี้เราหนึ่งในล้านเราแจกเลยครับซื้อเป็ดหนึ่งตัว
แถมฟรีหนึ่งตัว
หนึ่ง ตัว ซื้อสองตัว
แถมสองตัว
แถมสองตัว
จากจากที่ไหนครับ
จากสมบัติฟาร์มนครปฐ
สมบัติฟาร์มนครปฐ
ม
มนี่
ขอบคุณมากครับ
รับหนึ่งตัว
อ่ะ
ครับผมสมบัติครับผม
ครับ ครับผมเอาคุณพี่ มาจากไหนครับคันไหนนะครับ
มาจากพังงาครับ
อ๋ออ๋ออันนี้ซื้ออะไรไปครับ
โอ้โห ซื้อเครื่องใน
เครื่องในเครื่องใน
เครื่องในอ้าวเสียบัตรซื้อเครื่องในอนุมัติไหมครับอนุมัติไหม
ซื้อเครื่องในแถมเครื่องในหนึ่งถุง
อ่าเครื่องใน
รับฟรีไปหนึ่งถุง
ครับผม
หนึ่งถุง
เราจะไม่บอกลูกค้านะครับว่า
ครับผมคุณพี่ครับ
ครับผม
ว่าลูกค้า
ขอมายืนรวมตรงนี้นะครับ
อ่า
เดี๋ยวครับ
อ่า
ขอยืมตรงตรงนี้ครับ
ครับผมแล้วก็ขอขออนุญาตโทรศัพท์นิดนึงครับ
เชิญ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 พี่เลย
อ่าช่วยกดแชร์กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยครับ
อ่า
กติกา
ไม่เป็นครับ
ไม่ฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมี
ให้อ่างให้อ่างทำให้
อ่าได้กดให้ครับผมอ่า
คนกดให้ครับผมเข้าไป YouTube แล้วก็กดดูเป็ดน้อยไทยแลนด์นะครับ
เดี๋ยวก็ได้มาเจอพวกเรา
อ่ะคุณคุณพี่คุณพี่มีโทร
ครับผมแล้วได้เจอพวกเราว่า
ครับ
แล้วก็มีโอกาสเข้าไปดู
ผมซื้อประจำเจ้านี้
ครับ
อ้าวซื้อประจำเจ้าอร่อย
อ๋อ
เลย
นี่นะครับผม
ครับผม คุณพี่ชื่ออะไรครับ
คือ จำไว้ครับ
จำไว้โอ
จำไว้ครับผม
้นะครับตอนนี้
ยูทูบ ครับ
เรามารวมถ่ายกันนี่นะครับลูกค้าหลากหลายนะครับหลายสาขาอาชีพนะครับวันนี้ก็ได้มาที่ร้าน
อยู่เอ่อ เป็ดน้อยไทยแลนด์อ่างอ่าง
เจ๊แอ้หรือร้านน้องฟิวนะครับวันนี้นะครับ
อ่าง อ่ามาดูดูพี่ก็หน่อย
เป็ดน้อยไทยแลนด์นะครับใส่ถุงไม้สี่ถุงถุงเครื่องในของคุณพี่
เครื่องในอีกหนึ่งถุงมา
โอ้สุดยอดสุดยอดเลยครับพี่เบา
เราสดๆเลยนะฮะบรรยากาศอันนี้ของใครครับ
นี่แหละเครื่องในเครื่องในของพี่ของพี่
ทองใช่ไหมฮะ
ไม่ผมไม่เป็ดอีกตัวหนึ่งด้วย
และแล้วก็มาแล้วครับ
ฮะถ้าเป็ดอีกหนึ่งตัวเราก็จะแถมอีกหนึ่งตัว
อ่าให้เสียบัตรให้ให้เจ้าของมอบเองเลยฮะอันนี้
อ้าวโอเคมอบเลยครับ
ไม่ใช่ทางนี้ครับทางนี้ครับทางนี้ฮะอ่า
อ้าวทางนู้นเหรอ
ทางนี้ครับทางนี้ฮะ
โอเคอ่ะ
เดี๋ยวของพี่เขาเครื่องในฮะ
ครับผม
ครับผมเป็ดอีกตัวนะ
ตัดหน้ากล้อง
เอาเอาเป็ดอีกหนึ่งตัว
เอาเครื่องในเครื่องใน
อ่านี่เครื่องในอ่าถ้าเครื่องในถ้าเป็ดอีกหนึ่งตัวเราแถมเป็ดหนึ่งตัวดีกว่า
อ่ะพี่ก็เครื่องใน
ไม่ใช่ไม่ใช่ผมซื้อเป็ดอีกตัว
เดี๋ยวเอาเป็ดอีกหนึ่งตัว
อ๋อไอ้เป็นอีกตัวหนึ่งอ้าวเสียบัตรอนุมัติ
เอา เอาเราแถมเครื่องใน
อ่ะแต่เครื่องในนี่ให้ก่อนอันนี้ให้เครื่องในต่างหาก
โอ้โหให้พิเศษอีก
ต่างหาก ต่างหากอะ
โอ้โหคุณพี่ได้พิเศษกว่าคนอื่นก็เลยนะเนี่ย
ไม่ใช่เพราะพี่เขาซื้ออันนี้เครื่องในด้วยไง
ครับผม
ข้างในต่างหากเป็ดเป็ดอีกตัวหนึ่งต่างหาก
อ่า
สุดยอดเลยครับโอ้โห หลากหลายเลยครับหลากหลายเลยครับ
ครับนี่คือบรรยากาศสดๆเลยนะฮะ
อาหารเยอะแยะ
บรรยากาศที่เราบันทึกสดเลยนะครับไม่มีการเตรียมกัน
ครับสดๆครับ ครับลูกค้าวันนี้นะครับวันนี้ทางสมบัติฟาร์มนะครับเราได้มาที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ
อ๋อมาจากกรุงเทพเหรอครับ เดี๋ยวรอแป๊บเดี๋ยวเอาเครื่องในซื้อทั้งหมดกี่ถุงฮะ
ได้มาจัดโปรโมชั่นนะครับ ดูแลผู้ซื้อ
เดี๋ยวเดี๋ยว
จากผู้ค้าปลีกนะครับจากสมบัติฟาร์มตอนนี้นะครับนี่ผู้ซื้อยืนเรียงแถวกันมากมายเลยครับวันนี้เป็นความโชคดีของพี่พี่นะครับ
สั่งเป็ดด้วยเปล่าสั่งเป็ดด้วยเปล่า อ๋อ ครับ
พี่บรรจง
แป๊บเดี๋ยวเดี๋ยวรอรอคลิปแป๊บนึง
พี่ สุริยันพี่
จำไว้ครับ
ตะไวนะครับวันนี้นี่มาจากคนละที่นะครับแต่
อ่าครับ
ผมมาจากพังงาครับมาจากพังงาครับ
มารวมกันที่นี่ มาจังหวัดพังงาเลยนะครับคุณหมอครับคุณพี่มาจากจังหวัดพังงา
พังงาครับ
พังงาทหารเรือผมก็ทหารเรือ
ครับผมนี่คืออดีตทหารเรือกองดุริยางค์ครับ
แต่ตอนนี้
ตอนนี้ที่ที่ตอนนี้ที่ไม่ได้รับราชการเพราะอะไรครับ
โดนไล่ออก
ได้ไล่ออกเรื่องอะไรครับ
ขโมยเรือรบมา ทำเรือรบหาย
<laughs> ทำเรือรบหายครับผม
บ้าไงเรือลำเบลอเอาเป็นโมเดลโมเดล
ครับผม
เรือเรือจำลองล้อเล่นล้อเล่นกันเป็นมุก
ครับ ก่อนหน้านี้ผมก็รับอยู่เป็นทหารราบครับ
เอ้าเขาทำออยออกมา
ที่ออกมาเพราะผมทำรถถังยางแตกครับ
เขาถังบ้านแกที่ยางแตกได้ อ่ะปรากฏว่าคุณพี่เดี๋ยวสั่งอีกหนึ่งตัว
<laughs> ครับพี่ สั่งอีกหนึ่งตัว
โอเคนั่นขอบคุณคุณพี่
หนึ่งตัว
ครับเป็นหนึ่งตัว
มากครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ โอเคครับครับผมพี่บรรจงครับครับ
ตามเลยกดไลค์ให้ ครับขอบคุณมากเลยครับ
ครับผมโอเคสุขสันต์วันเกิดเลยครับผม
สุขสันต์วันเกิด
ครับผม
Happy Birthday Happy birthday to
ครับผม Happy birthday day to you
you
อ่ะ
Happy birthday to you มีความสุขมากๆครับ
My love you so โอเคครับ ผมเป็นนักแสดงเหมือนกัน
สวัสดีครับ โอ้ยมันอีกแล้วครับคลิปนี้
สองวง
โอ้โห
สนุกสนาน
สวัสดีค่ะ
เป็นคลิป ตันตาดาดาดาตันตาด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 าตันตันปั๊ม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 
เฮ้ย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 
คุณพี่
อ้าว
อ้าวไม่มีใครเรียกเลย
ทางนี้ คือเราเซอร์ไพรส์วันนี้ไงครับคุณหนุ่ม
ครับผมเข้านี่เลยครับเข้านี่เลยครับ
อ่ะอ่ะ
อ่า
วันนี้นะครับ
ค่ะ
เรามาจากสมบัติฟาร์มครับนครปฐมนะครับวันนี้เรามี
ค่ะ
โชคความโชคดีอยู่อย่างหนึ่งที่จะมามอบให้กับแฟนๆหรือ เอฟ ซี ที่มาซื้อเป็ดนะครับ
นั่นคือการสมน้ำหน้าคุณ
สมน้ำหน้าคุณ
สมนาคุณ
สมนาคุณ
ครับผมก่อนอื่นคุณพี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อเคครับ
ชื่อเค
ชื่อวันค่ะ
ครับวันนี้นะครับคุณเคกับคุณวันซื้อเป็ดกี่ตัวครับ
ซื้ออะไรมั่งคะวันนี้ซื้ออะไรมั่งคะ
ซื้อไก่ตัวหนึ่งครับ
ซื้อไก่ตัวหนึ่ง
ซื้อไก่ตัวหนึ่งอ๋อถ้าซื้อไก่ตัวหนึ่งเราจะแถมเครื่องในถุงหนึ่ง
อ่า
แต่ถ้าซื้อเป็ดหนึ่งตัวเราแถมเป็ดหนึ่งตัว
อ่ะสั่งเป็ดกี่ตัวฮะ
ซื้อทันละ
เอาเป็ดตัวหนึ่ง
ซื้อ
อ้าว
เดี๋ยวนะหนูซื้อลิ้นหมูกับไก่อ่ะ
อ๋อ
ทำยังไงบ้างคะ
ไม่เป็นไรครับซื้อเป็ดหนึ่งตัว
แถมหนึ่งตัว
แถมหนึ่งตัว
ซื้อลิ้นหมู
ลิ้นหมูกับไก่
ซื้อลิ้นไก่เออแถมเครื่องในไปอีกหนึ่งถุง
หมูกะไก่ เอ้
โอเค
แต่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 
เอ้า
แต่แต่
คุยกันมาตั้งนานคุณพี่ยังไม่รู้เลยว่าคนนี้คือใคร
ครับผม
คนนี้ชื่ออ่างเปิดเปิงครับ
เติงเติงมีเรื่องราว
ครับผมอ่าคนนี้
ค่ะ หนูชื่อคิมเบอรี่ค่ะ
แอมแอมหลวงพี่มาแล้ว
แอมแอม
ค่
ครับผม
ครับส่วนนี้ครับ
ะ ติงลี่
แต่นี่คือกูรูติงลี่และนี่คือหมอหมอเชิญยิ้มครับผม
อ่า
ครับผม
อ้าวตกลงหันหลังให้กล้องหมดเลยครับ
อ่า
อ่านะครับวันนี้เป็นความโชคดีก่อนอื่นก็แนะนำก่อนครับผมหนุ่มวิกสยามครับ
นม
อ่านะครับ
ผม วันนี้เป็นความโชคดีอยู่อย่างนึงครับที่สมบัติฟาร์มได้มาถามไถ่สารทุกข์สุขดิบผู้ค้าปลีกนะครับ
ครับ
พอดีสมบัติฟาร์มเป็นผู้ค้าส่งส่งเป็ดนะครับในจังหวัดนครปฐมแล้วก็ส่งทั่วไปนะครับแม้กระทั่งขนเป็ดไข่เป็ดก็รับซื้อรับจำหน่ายนะครับในราคาที่ถูกโดยติดต่อตรงจากสมบัติฟาร์มได้เลยนะครับวันนี้ถือว่าทั้งสองท่านเป็นผู้โชคดีนะครับต้องขอขอบคุณนะครับวันนี้ ทางนี้ซื้อหนึ่งแถม
หนึ่งตัว
หนึ่ง
อ่าซื้อไก่กับหมูซื้อแถมเครื่องในอีกหนึ่ง
หนึ่งชุดเ
ตั
โอเคครับ
ว
ลย
วันนี้เรามาจัดโปรโมชั่นที่นี่แล้ว เดี๋ยวโอกาสหน้าเราจะไปจัด อีกที่ต่อไปเดี๋ยวติดตามกันนะครับ แต่วันนี้กติกาง่ายๆครับ ขอให้สองคนทั้งสองท่านนะครับ พูดคำว่าเป็ดน้อยไทยแลนด์หนึ่งสองสาม
เป็ดน้อยไทยแลนด์
เป็ดน้อยไทย โอ
สุดยอดครับผ้
ครับผม
ม
จากกันไปก่อนครับเจอกัน
ครับ
ขอบคุณมากครับ
คลิปหน้า
ผมขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
คลิปนี้เราจากกันไปก่อนเจอกันคลิปหน้าแล้วจ้าบ๊ายบาย
บ๊ายบาย